ของทางด่วน
จุดพักรถ
นะครับ
ด่วน
ห้องน้ำที่นี่ก็โอเคนะครับใช้ได้อยู่นะครับ มีประตูมีน้ำนะครับไม่เหมือนที่ตามที่อื่นนะอาจจะไม่มีประตูไม่มีน้ำที่นี่มีประตูมีน้ำนะครับ แต่ว่าเวลาใส่กรอนต้องระวังนิดนึงนะครับ ว่ากรอนนี้ใส่แล้วต้องตึงให้ออกนะ ไม่ใช่ตึงไม่ออกนะเดี๋ยวอยู่ในห้องน้ำช่วยไม่ได้นะครับ ต้องทดลองใช้ก่อนนะครับ ไว้เข้าห้องน้ำนะฮะ10 นาทีนะฮะเดี๋ยว 10โมงครึ่งนะฮะตอนนี้ อีก 10โมงครึ่ง
จุดแวะเข้าห้องน้ำครับ
10 โมงครึ่งขึ้นรถนะครับ ห้องน้ำลงจากรถแล้วนะครับ อยู่ขวามือนะครับตรงนี้เลยนะครับประตูสวรรค์นะครับ แล้วก็มีหมู่บ้านโบราณฝูหลงเจิ้นที่มีน้ำตก แล้วก็มีภูเขาอวตารนะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปก็ อีกประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็จะไปถึงที่เมืองฉางเต๋อละนะครับ
ฉางเต๋อ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะลงจากรถแล้วนะฮะเดินไปทางขวามือนะฮะเดินตรงไปนะครับเข้าห้องน้ำ10โมง
ฉางเต๋อ ชั่วโมงจะถึงฉางเต๋อ ครับ สวยครับ นี่ไง เราไปดูกันครับ จุดพักห้องน้ำครับ 1 2สวยมากครับครับ
ผู้เริฟผู้เริฟ
ครับ
พี่กด
กดยังกดแล้วเนาะ
เมื่อกี้พี่กด
ตอนนี้กดยังกดแดงเนาะ
เอาแดงใช่ไหมอ่ะแดงอ่ะ
กดแดงทิ้งออกครับตอนนี้ขาวหมดแล้วเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่จุดพักรถระหว่างฉางซากับเมือง
อ่ะ
ฉางเต๋อครับที่มณฑลยูนานหูนานครับ สวยมากครับ จุดมุมต่างๆเอาหมุนนิดหน่อยเอาหมุนนะครับหมุนทางนี้นะครับนี่ จุดครับนี่ไปเจอคนสวยๆครับคนสวยๆไม่ได้คนสวยๆโอ้สวยมากครับ
ไปเดินดูตรงนั้นว่ามีแต่สวยๆอุ้ย
นี่ครับอันนี้ ของแท้ครับ
เอาด้วยด้วย
ของแท้มากๆแต่นี่
ไม่อันนี้เขา
กดตรงนี้เลยกดตรงล่างเป็นภาพนิ่งในตัวกดเฉพาะข้างล่าง นี่
แวดล้อมไปด้วยสาว
สาวครับกดนิ่งตรงกลางห้ามแตะนะครับ โอเคครับสวยมากครับเอาเข้าไปนี่ 3 in 1 4 in 1 1 2 3 สวยหันหน้ามาหาผมครับแดดสองนี่เนี่ยเอา สวยเอาครับ1 2 3ครับ สวยมากสวยมากมากโอ้โหจับไปเลยครับ โอ้จุดพักห้องน้ำ 1 2สวยมากครับใครอยากได้ภาพเดียวบ้าง สวยครับ นี่ครับ
เมื่อเช้าพี่ไม่ขายได้ไง
ครับ สวยครับ ครับ สวยมากครับสวัสดีครับ